ขอบคุณครับผมขอบคุณเสียงปรบมือจากแขกผู้มีเกียรติที่มาใช้บริการของ
วิลล่าคาเฟ่ค่ะ
ขอบคุณท่านที่เช่าม้วนวิดีโอของไรพิเจอร์
ฮะ
ไรพิเจอร์นี่ความบันเทิงไร้ขีดจำกัด
โอ้โหแบบมีไปเรื่อยๆสุดยอด
อ่ะทีมงานดีดอกมะดันนี่ก็ไม่รู้เป็นม้วนที่เท่าไหร่แล้วที่เรามาเอาตังค์ของไรพิเจอร์เขาไปอะนะ
ทะลุฟ้า ที่เรามาอัดวิดีโอสิ
ก็อัดวิดีโอก็เอาตังค์ด้วยมึงมาอัดวิดีโอแลกขนมครกก็ไงอะ
ก็รู้ก็เราก็จะไปพูดบอกทำไมล่ะ
เออ ไม่จริงๆการไอการที่เราจะเช่าวิดีโอแต่ละครั้งเนี่ยนะ
เป็นไงคะ
อ่ะเราก็ต้องสังเกตดู
สังเกตยังไงอ่ะ
อ้าวถ้าม้วนไหนไม่ใช่ของไรพิเจอร์
เออเออ
เราก็อย่าไปเช่า
อย่าไปเช่าฮะ
สังเกตนิดนึงถ้าม้วนไหนเป็นของไรพิเจอร์ฮะ
ฮะ
เราก็อย่าไปเช่าฮะ
เออเออ
เพราะฮะ
เราต้องเช่าไป
อ๋อเราต้องเช่าของไรพิเจอร์โอ้โหนี่อะไรเนี่ยฮาล้นตลับ
ถ้า สโลแกนเขาเลย
ก็ยุคนี้เศรษฐกิจบ้านเราไม่ค่อยดีก็ต้องดูกันที่มันขำๆเฮฮากันไว้
ฮะ ใช่เลย
ยิ้มแย้มแจ่มใสไว้ก่อน
อือหือ
แต่ถ้าจะให้ดีนะชมวิดีโออยู่ที่บ้านถ้าหากว่าเบื่อนะ
เบื่อยังไง
ถ้าอยากจะทานอาหารก็มากันที่นี่เลยวิลล่าคาเฟ่
เออ โอ้โห
วิลล่าคาเฟ่อยู่ตรงไหนเนี่ย
อยู่ถนนถนนอะไรนะถนนพระรามเก้า
ปากซอยสุนวิจัยเหมือนกับที่เพลงเขาออกโฆษณาทีวีไม่เคยดูเหรอ
ไม่เคยดูค่ะ
อันนี้วิลล่าเขามาเปิดใหม่สถานที่ใหญ่วิลล่าคาเฟ่ บุญเลี้ยงเขารับประกันปากซอยสุวิจัยด้านถนนพระรามเก้า โคตรเก่งเลยกูร้องไปได้ไงเนี่ย
<laughs> โอ้โห
โอ้โหวิลล่า
ร้องยากนะเนี่ยนะ
วิลล่าคาเฟ่อยู่ปากซอยสุวิจัยด้านถนนพระรามเก้า
ใช่ค่ะ
ถ้าหากว่าดาราคาเฟ่เปลี่ยนจากตำนานดารามาเป็นดาราคาเฟ่อีกแล้ว
อ่าฮะอยู่ถนนเพชรบุรีตัดใหม่
อยู่ ถนนเพชรบุรีตัดใหม่ตั้งอยู่ที่เก่าเลย
ที่เก่าเลย
อ่ะตอนนี้ก็บูมอีกแล้วไง
อ่าฮะ
ดาราคาเฟ่ ถ้าหากว่าเปลี่ยนมาเป็นดาราคาเฟ่ยังไม่ดีขึ้น
อ่ะ
อีกสองเดือนก็จะเปลี่ยนใหม่
จะเปลี่ยนเป็นดาราเอนเตอร์เทนเมนต์
เปลี่ยนมาเป็นดาราก๋วยเตี๋ยวไก่ ขายตามเศรษฐกิจไป
เออใครจะไปยืนลวกเส้นล่ะนะเออ
อ้าวแวะมาที่เออวิลล่าก็ได้ดาราก็ได้แวะมาที่นี่สบายใจนักร้องสวย
สวยขนาดไหนพี่
สวย
ๆสวยไม่สวยเอ๊ะไอ้นี่เออ ถ้าไม่สวยมันจะมีผัวตั้งสี่ห้าคนเหรอ ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยนักร้องที่นี่ไม่มีผัว
อ่ะใช่คนไหนมีผัวเขาจะมาร้องเพลงเหรอ
เออมีผัวมีผัวไม่ได้หรอกมาร้องที่นี่นี่ถ้ามีผัวเราไล่ออกหมด
ใช่ไหมล่ะ ถ้ามีผัวก็ไล่ออก
ไล่ออกไปเหลือแต่ผัวมัน
อ่ะ แล้วก็จะเอาผัวมาไอ้
ฮะ
ทะลึ่งจริงเลย
ไล่ออกไปทั้งคู่เลยนะ
ปากเนาะปากเนี่ย ไม่ชมก็จะไปติเขาสิ
วิลล่าคาเฟ่นี่อะไรก็ดีไปหมดบริหารงานโดย
เฮียสมบุญอดุลฤทธิกุล
อ่าใช่เป็นพี่ชายของเฮียบุญเลี้ยง
ฮะ
จะไปเหอะเหมือนกันสองที่เนี่ย
อ่า
วิลล่าก็ได้ดาราก็ได้
พี่ อร่อยไหมล่ะพี่
อ่ะ มึงนี่คด
ตั้งแต่ขึ้นมาไม่เคยวางช้อนเลยนะเนี่ย
โอ้โห
ไม่ได้เกรงใจตลกบ้างเลยนะ
นี่นี่ รูปร่างอ้วนแล้วยังปากหมาอีกนะ
ก็ถามพี่เขาว่าอร่อยไหม
เจ๊กำลังจะทานเนี่ยมึงไปทักว่าเจ๊วางช้อนน่ะสายหน้าเลยกุมขมับ
แม่
อือหือ
ไม่หรอกแกคงคิดในใจนะเจ๊เอ้ยถ้าผม
เจ๊เราทำท่าทางเครียดๆสงสัยจะเป็นคนจ่ายเงินนะน่ะ
รู้ได้ยังไงเนี่ย
สังเกตเถอะไปเที่ยวคาเฟ่หรือไปเที่ยวสวนอาหารภัตตาคารไหนนะ
ทำไมพี่
ถ้าโต๊ะใหญ่ๆมาเยอะๆคนไหนนั่งเครียดๆขรึมๆแสดงว่าคนนั้นน่ะจ่ายเงิน
และคนที่หัวเราะยิ้มแย้มแจ่มใสล่ะ
อ่ะแสดงว่ากินฟรีแบบเจ๊แล้วนู่น เฮฮาปาร์ตี้กันเต็มที่เลยมีความสุขอยู่บนความทุกข์ของเฮียเรา
เออ
กินไปเลยพี่ตามสบาย
เอ๊ะพี่
เฮียนั่งเฮียนั่งกอดอกนึกในใจนะ
แล้ว
นึกอะไรอ่ะ
เอ๊ะมากันเยอะแยะตอนเช็คบิลใครจะช่วยกูจ่ายไหมเนี่ย
โอ้ยอาหารที่นี่ไม่แพงอย่างที่ท่านคิดครับ
ไม่แพงจริงๆอ่ะ
ไม่แพงอ่ะ
ราคากันเองรายการโชว์ก็เยอะ
ใช่อย่างเจ๊ตัวนี้อ่ะผมตีกับข้าวให้เลย เต็มที่ไม่เกินแปดพันอ่ะ
อ่ะ
โอ้โหเฮ้ย
เนี่ย ไอ้อ้วนปากมึงอ่ะปลาพ่องตัวเดียวแปดพัน
หมายถึงว่ากินเป็นเดือน
อ๋อเหรอ
แม่แม่
นี่แล้วบอกอีกครั้งหนึ่งนะว่าจะเช่าวิดีโอนี่ฝากไว้เลยครับผมไรพิเจอร์นี่สุดยอดจริงๆอะนะ
อืม
ยุคคุณภาพเต็มพิกัด
โอ้โห
อ้าวเขามีอะไรบ้างนะ ไรพิเจอร์นี่เขามีหนัง
มีทุกหนังจีนหนังไทยหนังฝรั่ง หนังอินเดีย
ตลกทุกคณะเลยรวมอยู่กับไรพิเจอร์
ใช่
ใช่ไหม
อืม
อ้าวแต่ก็ต้องเชียร์กันหน่อยไรพิเจอร์กำลังบูม
กำลังบูมมากเลย
ใช่ไหม ไรพิเจอร์นี่มีทั้งภาพยนตร์ไทย
นี่
จีนฝรั่งมังคุดมะม่วงมันแก้ว
ฮ่าฮ่าฮ่า เนี่ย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 มึงจะขายผลไม้รวมเหรอ
มะพร้าว ก็อยากจะโปรโมทนะ
ต้องโปรโมทนี่เห็นไหมเสื้อเราเป็นไง
อ่ะม้วนม้วนนี้ชมกันแล้วเอ๊ะทำไมใส่เสื้อยืดกันไม่มีตังค์ไง <laughs> ไม่ใช่อย่างนั้น
ท่านคิดถูกแล้วครับ
จะ
จะเฮ้ย
ก็เราไม่มีตังค์กันจริงๆ
เสื้อที่เราใส่นี่ไง นี่นี่นี่ เอเชียนเกม
In Bangkok อ่า
เออ อ่านั่นนั่นนั่นเอเชียนเกม in Bangkok
อืม
Bangkok นี่คืออะไร
กรุงเทพฮะ
อ๋อนั่นนั่นนั่นหน้าแบนเป็นรถไมโครบัสยังรู้อีกนะ
อืมใช้ได้
แสดงว่าคุณนี่กับคนกรุงเทพสิท่า
คนกรุงเทพ
บ้านอยู่แถวไหน
อยู่ลาดพร้าว
นะ ลาดพร้าวไอ้เหี้ยหัว
ลาดพร้าว
หัวมึงอะเหมือนกับไอ้พวกอะไรเขาเรียกนะลูกวัวเพิ่งคลอดนะ เขาเรียกอะไรนะลูกแง่ใช่ไหม
ลูกแง่ลูกแง่
หัวมันแผลบไปรู้ว่าจะอัดวิดีโออะไรไอ้นี่หล่อตลอดนะ
ว้ากลัวทางบ้านจำไม่ได้สิท่า
เอเชียนเกมหัวใจ
ใจต้องเก่งเข้มแข็ง
อ่ะนาน
กายต้องแกร่ง
เอเชียนเกมเนี่ยไทยเราได้เป็นเจ้าภาพ
ได้เป็นเจ้าภาพนี่ครั้งแรกเลยใช่ไหมเนี่ย
โอ้ยครั้งที่สี่แล้ว
เป็น ครั้งที่สี่และเป็นครั้งสุดท้ายเลย
นี่แบบเป็นครั้งสุดท้ายต่อไปอีกสี่ห้าสิบปีถึงจะวนมาถึงประเทศไทยเราอีก
ฮะ
มีอาถรรพ์ในเอเชียนเกมเนี่ย
อาถรรพ์ยังไง
เลขสิบสามฝรั่งเขากลัวกัน
อ๋อเหรอ
ทำอะไรมักจะมีอุปสรรค
มันไม่ใช่สุขสิบสามฝันหวานมึงอย่าคิดมากเลย
เฮ้ย อ่ะ มึงดูสิ เอเชียนเกมทีสนามยิงปืนก็ยังไม่เสร็จ
ฮะ
ทางด่วนก็ยังไม่เสร็จ
ฮะ
อะไรอะไรก็ยังไม่เสร็จ
เฮ้ย
เอเชียนเกมทีเปลี่ยนรัฐบาลสองชุดแล้วเห็นไหม
จะ เนี่ยมึงปาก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 มึงอ่ะเออ
ไอ้นี่
ไอ้ห่ามึงไม่ติดตามข่าวสาร
เดี๋ยว ก็ติดคุกกันทั้งบริษัทอะไรพี่เจอ
ไปยุ่งกับเขาทำไมเรื่องของรัฐบาลเขาอันนั้นน่ะ
เอเชียนเกมครั้งที่สิบสามนี่นะเหมาะกับปี Amazing Thailand
เหมาะเหมาะยังไงพี่
อ่ะ ชาวต่างชาติหลั่งไหลมาเที่ยวบ้านเรา
อ๋อ
Amazing นี่เป็นปีท่องทิม
ท่องเที่ยว
ท่องเที่ยว
เออ
ท่องเที่ยวพี่
แล้วก็ต้องแนะนำชาวต่างชาติว่าบ้านเราเนี่ยที่ไหนน่าเที่ยว
ใช่
เออบ้านแกที่ไหนน่าเที่ยว
อ๋อ ซ่องกะหรี่
โอ้โหมึง
ก็บ้านหนูนี่ผู้ชายเขาชอบไปเที่ยวที่นั่นกันน่ะ
ปาก แนะนำชาวต่างชาติเข้าไปวัดวาอารามเออดูวัฒนธรรมไทย
อ๋อ
ให้มันสมกับคำว่าอะไรนะสยามเมืองยิ้ม
อ่ะ Smile อะไรนะ Smile of
The Land of Smile
เออ The Land of Smile
เรื่องภาษาอังกฤษกูไม่ต้องมาถามผมหรอก
ทำไมอ่ะ
กูไม่รู้ไง
เอาแล้ว
แน่
รู้ก็
ทำไมพูดคล่องเลยอ่ะพี่
ก็พูดเดาๆไปอย่างนั้นเนี่ยแหมอยากให้ท่านที่ชมวิดีโอมาเห็นบรรยากาศจริงๆที่วิลล่านะ
สบายดีเนาะ
นี่เหมือนป๋าเราโต๊ะนี้นี่มากับครอบครัวเยอะแยะเลย
นั่ง อ่า
ครับผมพาซ้อมาด้วยพาลูกพาหลานมาสิบคนสั่งผลไม้รวมสองจาน
สั่งมาห้าจาน
อย่าง
หมดหมดไปสามจานแล้วเหลืออีกสอง
อย่างอื่นเขาก็สั่งมา
อืม
เออ
แหม
เอ๊ะ
เฮียนี่คิดถูกเลยพาลูกชายมาเที่ยวคาเฟ่
ใช
โอ้โห่แล้วเฮียนั่งหน้าแดงเลยจะออกไข่หรือเปล่าคะ
จะ เฮ้ยออกวิดีโอมึงก็ทะลึ่งตึงตัง
ก็ล้อเล่นกับเฮียเขา
พาลูกชายมาเที่ยวคาเฟ่ถือว่าสอนให้ลูกชายมีประสบการณ์
ประสบการณ์ยังไงพี่
โตขึ้นมาจะได้ไม่โดนนักร้องหลอกแบบพ่อไง เขาบอก
นักร้องที่นี่ไม่ใช่ผีนะจะเที่ยวไปหลอกแขก
เด็กไทยคือหัวใจของชาติ
ถูกต้อง
อ่ะ เด็กฉลาดต้องเป็นกระเทย
เอา
เป็นกระเทยอีกแล้วเหรอเป็นกระเทย อันนี้จับนิด
อีตาบ้านี่
สดิสดิ้ง
ชอบ
จับนิดจับหน่อยลองไว้
เออ
อ้า
อุ้ยน่าเกลียด
จะมาบิดตรงนี้ทำไมเนี่ยบ้าไง
ชักสนใจแล้ว
ฮะ อ๋อ อ้า อ้า
โอ้ย
มันคนละเสียงอะใครจูนให้มันวะน่ะ
พี่จับให้มันเป็นที่สิ
พูดถึงปีนี้ Amazing เนี่ยนะคนไทยเราก็หันมาสนใจวัฒนธรรมไทยกันเยอะแยะ
จะ
อ่ะใช่ค่ะ
เพื่อจะโชว์ชาวต่างชาติให้ดังไปทั่วโลกเลย
อืม
ของไทยเรานี่ดีหลายอย่างนะ และโอ้โหพูดถึงการแข่งขันเอเชียนเกมนี่นะ ถ้าหากว่ากีฬาไทยเราได้ลงอีกสักอย่างนะไทยต้องได้เหรียญทอง
อะไรอ่ะ
ป๊อกเด้งไง ป๊อกเด้งนี่ใครจะมาเกินคนไทยไม่มีอ่ะ
ป๊อกเด้งมันไม่ใช่กีฬานะพี่มันเป็นการพนัน
อ๋อเหรอ
หาการพนันนี่เราควรจะรณรงค์ให้เลิกกันซะ
อะไรส่งใจไปซ้อม ฝากใจ
ไม่ไปแข่ง
ไปแข่งแม่อันนี้เป็นเพลงเอเชียนเกม
ใช่นี่พูดถึงเอเชียนเกมสมัยก่อนเป็นนักกีฬาเก่า
ฮะ
นี่เป็นนักกีฬาเก่า
ใคร
ผมนี่แหละ
มึงเดินไหวก็บุญไล่อ้วน
โอ้โหอย่าดูถูกสมัยก่อนนี่ตัวผอม
เหรอ
หุ่นนิดเดียว
ไม่นั่นน่ะ
เล่นกีฬาครับท่าน
เล่นกีฬา
กีฬาต้านยาเสพติด
อ่าด้านคุณเล่นกีฬาประเภทไหนเนี่ย
กระโดดสูง
โอ้โห
ปั๊บปั๊บ
กระโดดสูง
ทำมาคุยหนูนี่นักกีฬาเลยค่ะตัวตัวเขตเลยเคยเล่นกีฬามาแล้ว
เหรอ คุณเล่นกีฬาอะไร
ยกน้ำหนักค่ะ
อ๋อเป็นนักยกน้ำหนัก
ไม่ใช่แค่ยกน้ำก็หนักแล้วอ่ะ
นี่ครับ สวัสดีครับ ร้าน จูบิลี่ ไม่จะลืมครับช่อง ไลท์ จูบิลี่ อยู่ผู้สนุกผู้สนุกแน่ๆจะต้องครับจะแชร์ผู้ใหญ่นะครับไลท์จูบิลี่ เย้